สวัสดีครับธนาจากรถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ วันนี้มีรถสวยๆเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เลยครับ Honda Civic FC นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับ สวยๆ น่าใช้มากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดูตัวรถกันใกล้ๆนะครับ ท่านใดที่สนใจรถ Honda Civic FC คันนี้นะครับ ทักเข้ามาได้เลยครับที่เพจร้านนะครับ เป็นรถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ หรือจะโทรสอบ Honda Civic FC นะครับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้นะครับลูกค้าไม่มีเครดิตก็ออกได้นะครับ ซื้อได้ครับ ลูกค้าไม่ต้องมีเครดิตประวัติใสๆก็ออกได้ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทครับกับ Civic FC นะครับ คันนี้นะครับถ้าจัดไฟแนนซ์จัดยอดเต็มนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ค่างวดนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะครับ สวยมากครับ น่าใช้นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสวยๆนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่โคม แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ โคม แอล อี ดี กระจังหน้าสีดำนะครับ สวยน่าใช้มากนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเขาเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ช่วงล่างก็ set up เป็นช่วงล่างของเทอินนะครับ ผมต้องแจ้งตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ รถเข้าใหม่ผมยังไม่ได้เอาไปทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ เล็งไว้ก่อนนะครับ ผมเอามารีวิวก่อนทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือช่วงนี้จะอยากจะดูรถตัวจริงทดลองขับก็เข้ามาที่ร้านก่อนได้นะครับ แจ้งก่อนล่วงหน้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับ มีมาให้สองดอกนะครับ ภายในนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ เบาะหนังสีดำแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เบาะหนังไฟฟ้านะครับ สีดำสวยๆ พุชสตาร์ทนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามก้านนะครับ มี cruise control นะครับ เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ ระบบอุปกรณ์ต่างๆ สวยงามครบถ้วนนะครับ แอร์ออโต้นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้านหลังกว้างๆนะครับ สภาพดีนะครับด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ใช้ระบบน้ำมันล้วนๆนะครับ ท้ายสวยนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ รับประกันตัวถังนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ หรือจะทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการออกรถนะครับ ก็ยินดีนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ อาจจะเปื้อนนิดนึงนะครับ ผมยังไม่ได้เอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูกันก่อนครับ เผื่อท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ มาดูห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ซ้ายขวานะครับ เดิมเลยนะครับ ซ้ายขวาเดิมนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆ ห้องเครื่องไม่ได้มีการปรับแต่งแก้ไขนะครับ เดิมนะครับ นี่สภาพสวยๆเดิมๆเลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด เอ็น เอ นะครับ อ่า ฝาเดิมนะครับ นี่ มีเลขซีให้ครบนะครับ ฝาเดิมนะครับ